ครับสวัสดีครับผมนายกิติศักดิ์เข้าครอง วันนี้ผมได้เอาพระพิมพ์ สุโขทัยนะครับเป็นพิมพ์ สร้างใน ของปู่สมเด็จจันโตพรหมรังสีสุภคังเป็นผู้สร้างเป็นผู้ปลุกเสกนะครับ เป็นพระ เนื้อขาวอมเหลืองนะครับ เนื้อขาวอมเหลือง เป็นพระ มีผงเปลือกหอยนะครับผงปูนขาว แล้วก็ข้าวสุกนะครับ แล้วก็ ดอก เกสรดอกบัวนะครับ เกสรดอกบัวแล้วก็มี ผงพุทธคุณทั้งห้า แร่เหล็กไหลผงไผ่ดำ แล้วก็มี พระหักแตกพระกำแพงนะครับแล้วก็มี น้ำอ้อยเคี่ยวนะครับ น้ำอ้อยเคี่ยว แล้วก็มีหลายๆอย่างนะครับเดี๋ยวอยากให้ทุกท่าน ได้ ชมได้ประดับรับฟังนะครับผมจะลงขยายด้วยกล้อง หนึ่งพันหกร้อยเอ็กซ์ ก็จะได้เห็นว่าเนื้อข้างในมีอะไรบ้างนะครับมวลสารเป็นยังไงนะครับ ว่าพระมีการเก่ามีการหดย่นย่อมีหลุมมีบ่อมีรอยลานมีละรอยร้าวดูเป็นของเก่าหรือเปล่าครับและมีมวลสาร ตามที่บันทึกไว้หรือเปล่าครับเป็นพระที่เขาเรียกว่าพระพิมพ์ใหญ่นะครับพระพิมพ์สุโขทัยนะครับ นะครับให้ทุกท่าน ชมประดับรับฟังนะครับเดี๋ยวผมจะ ดูด้านหน้าก่อนนะครับนี่คือด้านหน้าของพระครับ หน้าสามสี่สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยม นะครับสี่เหลี่ยม คลามตัดนะครับ ครับมีมีสังกตินะครับ นะครับนี่คือเป็นพิมพ์สุโขทัยนะครับ พิมพ์สุโขทัยนะครับ ดูด้านหลังเป็นอย่างนี้นะครับ ขาวอมเหลืองนะครับขาวอมเหลือง ขาวดอกจำปานะครับ ขาวดอกจำปามีเม็ดดำเม็ดไหลนะครับ ดูครับ รับสวยครับเป็นพิมพ์เขาเรียกว่าพิมพ์ใหญ่นะครับตามที่เขาเรียกกันคนยุคนี้นะครับแต่สมัยก่อนเขาเรียกพิมพ์สุโขทัยพิมพ์เส้นลวดนะครับ พิมพ์เส้นลวด พิมพ์จีวรเส้นลวดนะครับ สวยครับ เดี๋ยวผมจะลองขยายให้ดูนะครับ นี่ครับพันเอ็ก เนื้อจะได้ขนาดนี้ครับ นะครับ เนื้อได้ขนาดนี้นะครับ เนื้อออกหยาบๆนั่นแหละครับหยาบๆนะครับ เนื้อออกหยาบๆนะครับ พิมพ์นี้เป็นหลวงวิจารณ์เป็นผู้แกะพิมพ์นะครับ เป็นพิมพ์ของหลวงนะครับหลวงท่านท่านนี้มีฝีมือมากนะครับ นะครับเป็นพิมพ์ของหลวงวิจารณ์นะครับ ทำไมถึงรู้นะครับนี่ครับเดี๋ยวผมชี้ดูนะครับ เป็นพิมพ์สุโขทัยนะครับนี่มีรอยพับตรงนี้ครับ นี่ครับมีรอยตรงนี้ครับ เอกลักษณ์ของหลวงวิจารณ์ครับตัดตรงนี้หน่อยครับ แล้วก็มีรอยพับรอยพับขาเท้าครับภาษาเรานะครับ ตรงนี้สูงนะครับ สูงบางนี่หนานะครับ สี่เหลี่ยมนะครับพิมพ์สุโขทัยอกล่องนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับแล้วก็ เส้นนี้นะครับเส้นกรอบลงมาตรงนี้ครับนี่ครับมาจดตรงนี้ครับตรงหัวไหล่นี่ครับ นี่ครับ แล้วตรงนี้จะมีร่องน้ำครับนี่ครับ มีร่องน้ำครับนี่คือพิมพ์สุโขทัยนะครับ เป็นของหลวงวิจารณ์เป็นผู้แกะพิมพ์ถวายนะครับ จะได้รู้นะครับว่าพิมพ์นี้ของหลวงวิจารณ์เป็นพิมพ์ที่สวยนะครับ นะครับ นะครับต่อไปผมจะลงขยายด้วยกล้อง หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์ นะครับ นะครับมีแร่เหล็กไหลผงไผ่ดำนะครับเห็นแล้วครับ เนี่ยตามหลัก ตามที่บันทึกไว้แร่เหล็กไหลผงไผ่ดำ นี่เม็ดขาวขุ่นเม็ดเทา นะครับนี่ครับ นะครับเม็ดขาวขุ่นเม็ดเทา แล้วก็ เกสร เกสรดอกบัวครับเกสรเกสร นะครับ นะครับ นี่ครับโอ้แร่โรเดียมนะครับนี่ ถ้าไม่โรโอนี่แร่เหล็กไหลผงไผ่ดำนะครับนี่ แต่ขึ้นเงาๆนี่ไม่แน่นะครับเดี๋ยวลงขยายด้วยกล้อง หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์ ก็จะเห็นนะครับนี่แร่เหล็กไหลผงไผ่ดำครับ นี่ก็จะเห็นครับว่าอะไรคืออะไรครับ ครับโอเคครับ ครับนี่เลยครับ พอเราลงขยายด้วยกล้อง หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์ เราก็จะเห็นเนื้อมวลสารข้างในว่าข้างในมีอะไรนะครับ คอยดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ที่อยู่ในมวลสารของพระนะครับเป็นในองค์พระนะครับ นี่ครับดูครับโอ้โหเม็ดขาวขุ่นนะครับ เม็ดขาวขุ่น นะครับ ดูครับผมวัตถุคุณทั้งห้านะครับ ผง เม็ดศิลาทุคุณนะครับ ดูครับสวยครับ นี่แร่เหล็กไหลผงไผ่ดำนะครับ แร่เหล็กไหลผงไผ่ดำ แล้วครับเขียวๆนี่ก็คือ คราบดินศักดิ์สิทธิ์ดินเจ็ดวงดินเจ็ดป่านะครับดูครับ ดูครับคราบน้ำ คราบน้ำกล้วย คราบน้ำอ้อยเคี่ยวนะครับ ดูครับ คราบแคนไซต์ดูครับดูมีสูงมีต่ำนะครับ มีสูงมีต่ำมีรอยล้านรอยร้าวนะครับดูครับแต่เจอคราบแคนไซต์ทับถมหมดแล้วครับ ดูครับเพราะว่าอายุมากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบปีนะครับแคนไซต์ขึ้นเยอะครับนะครับดูครับ สวยจริงๆนะครับ สวยมากครับดูครับ พอเราลงขยายเราจะรู้นะครับว่า พระเนี่ยเนื้อนุ่มสวยนะครับ พระจะมี ความเงาความสว่างในตัวเพราะมีพุทธคุณนะครับ สิ่งที่มีพุทธคุณก็จะมีความสวยมีความเงาวาวนุ่มนุ่ม มีความสวยนะครับ เพราะพระองค์นี้เขา คนแกะพิมพ์เขาแกะ ด้วยอัตราค่าของทองคำนะครับ ตาของ หนึ่งถึง หนึ่งจุดหกหนึ่งหกหนึ่งแปดนะครับ อัตราค่าของทองครับความสวยนะครับ ที่เขา ความสวยที่สุดนะครับ ดูครับ เม็ดเม็ดแร่เม็ดเขาคุณนะครับผงพุทธคุณทั้งห้า นะครับสวยครับดูครับ นี่ครับ ดูความสวยครับ สวยจริงๆนะครับดูครับ เหลืองอลามนะครับ ดูครับแคปแขนซ้ายนะครับ ครับแขนซ้าย แร่เหล็กไหลผงไหลผงไผ่ดำมีเยอะครับองค์นี้ แร่เหล็กไหลผงไผ่ดำเยอะครับ ดูครับ เม็ดดำๆไม่ใช่หมดเลยครับเล็กๆเล็กๆ นะครับ พระหักแตกพระกำแพงยังมีครับนะครับ นะครับมีเล็ดหนึ่งครับปกติไม่เจอนะครับมีครับเห็นไหมครับ มาดูด้านหลังครับ นี่ด้านหลังองค์พระนะครับ สวยครับ ด้านหลังองค์พระสวยมากครับดูครับ แร่เหล็กไหลผงไผ่ดำ ครับดินเจ็ดปงดินเจ็ดป่านะครับมีทองด้วยครับ ดูดูดีครับไม่ได้ชี้นะครับ สวยมากครับ โอ้แร่เหล็กไหลผงไผ่ดำครับนี่ครับ แร่เหล็กไหลผงไผ่ดำนะครับเงาเลยครับ แร่เหล็กไหลผงไผ่ดำครับสวยครับ ครับแร่เหล็กไหลผงไผ่ดำเยอะครับเม็ดดำๆพวกนี้ใช่หมดเลยครับ นะครับผงศิลาที่คุณครับ ครับ นี่ครับสวยๆครับ โอ้ นี่ครับ สวยๆครับ นี่ครับโอ้ นี่ครับเงาเงานี่คืออะไรครับนี่ ครับสวยมากครับ นะครับดินเจ็ดโป่งดินเจ็ดป่านะครับ สีเขียวๆนะครับฟ้าฟ้านี่ครับ สีนี้ก็ใช่ครับเด็กครับดินเจ็ดโป่งดินเจ็ดป่า แร่เหล็กไหลพงไผ่ดำนะครับ สวยครับโอ้โห ดูครับเขา เขาเขายุบตัวลงไปครับดูครับเขาแล้วก็เขาจะขึ้นก่อตัวครับ นะครับสวยครับ กำลังก่อตัวนะครับนะครับมีคราบแคลไซต์อยู่ในรูนะครับนะครับ ครับเหมือนถ้ำนะครับเหมือนถ้ำหินย้อยหินงอกหินย้อยไหมครับเห็นไหมครับ เหมือนหินงอกหินย้อยย้อยลงมาครับเห็นไหมครับ ย้อยลงมานะครับเห็นไหมครับ นั่นแหละครับ พอย้อยย้อยมาเต็มเขาก็จะเกาะตัวเป็นหินนะครับเป็นคราบแคลไซต์เป็นแคลเซียมนะครับ นี่ครับ สวยครับธรรมชาติครับ ความเก่าดูตรงนี้นะครับความเก่า ของใหม่ทำไม่ได้นะครับดูครับข้างในลึกๆนะครับจะมีคราบแคลไซต์เต็มไปหมด แล้วตรงที่โผล่ขึ้นมางอกขึ้นมาครับงอกพองอกขึ้นมาเสร็จเขาจะกลับเขาก็ จะกลายเป็นหินนะครับเห็นไหมครับ นี่คือพระเก่าต้องดูอย่างนี้ครับ นี่คือเป็นองค์ครูได้เลยครับนี่ครับ นี่ครับจะเป็นธรรมชาติ ถ้าตรงไหนที่มีรอยแตกรอยร้าวรอยหลุมลึกๆเนี่ย ก็จะมีคราบแคลไซต์ตกผลึกแล้วงอก ก่อตัวนะคือของแท้นะครับถ้าของเลียนแบบยังไม่ไม่เกิดครับ ต้องอายุร้อยห้าสิบปีขึ้นครับ ถ้าขึ้นไม่ถึงร้อยปีมันไม่ขึ้นครับขึ้นนิดๆเองครับ จะดูง่ายครับ โอ้สวยมากเม็ดนี้ แร่โรเดียมครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับแร่โรเดียม นี่ครับแร่เหล็กไหลพงไพดำอันนี้แร่โรเดียมนะครับ สวยมากครับเม็ดใหญ่ด้วยครับ นานๆเจอทีครับ ครับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ครับสวัสดีครับ